เงินเข้ามาหาศาลเพื่อเอามาเก็บ จะได้ไปเที่ยวต่างประเทศแบบลุ่มหลงเมามันกับคนที่ถูกใจมีรายจ่ายแบบถาวรและมั่นคงทุกเดือน จะมีคนช่วยเหลือผลักดันคุณ จะมีคนให้เงินคุณไปผ่อน มีคนกู้แบงค์แทนคุณ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง HORAWEALTH นะครับผมอ้าว Happy New Year นะครับยินดีต้อนรับสู่ปี สองห้าหกแปด สองพันยี่สิบห้า ปีมะเสงงูทองนี้นะครับผมปีหกแปดนี้เรียกว่าปีที่พลังของตัวเลขก็รุนแรงหกแปดเป็นเลขที่ขับเคลื่อนเรื่องทางโลกทั้งเรื่องเงินและความรักแรงมากนะครับผมแล้วก็ปีนี้จะมีปรากฏการณ์ดาวใหญ่สามดวงย้ายพร้อมกันในเดือนพฤษภาคมเพียงเดือนเดียว อ่าซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับผมดาวใหญ่ที่ว่าก็คือวันที่ห้าพฤษภาคมราหูย้ายวันที่สิบสามพฤษภาดาวพฤหัสย้ายและก็วันที่สิบเก้าพฤษภาดาวเสาร์ย้าย เดือนเดียวติดติดกันเลยนะครับผม ปกติก็ปีหนึ่งก็ย้ายแค่ดวงเดียวนึกออกปะหรือถ้าเกิดมันจะมีพร้อมกันสามดวงก็จะเคยเกิดขึ้นมาครั้งหนึ่งตอนปีสองห้าห้าเจ็ด อ่าตอนนั้นดาวสามดวงย้ายพร้อมกันก็ใช่แต่มันคนละเดือน มันคือต้นปีดวงหนึ่งกลางปีดวงหนึ่งปลายปีอีกดวงหนึ่งเออมันไม่ได้มาติดกันยัดเข้าไปในเดือนเดียวกันขนาดนี้ โอ้โหจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า ไม่ว่าจะหมอดูอาจารย์วัดต่างๆสำนักต่างๆคือบวงสรวงไหว้รับทำพิธีดาวกันแทบไม่ทันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็คนทำคอนเทนต์ทุกแพลตฟอร์มอะทุกหมอดูอะไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Facebook ไอ จี ต่างๆนานานี่โอ้โหทำคอนเทนต์กันหัวฟูเมามัน รับดาวกันไม่ทันคือมันไม่ใช่แค่รับดาวไงมันมีส่งดาวด้วยคือก่อนที่ดาวจะย้ายแล้วเกิด ผลลัพธ์ตามคำทำนายเวลาดาวเขาย้ายเนี่ยมันจะมีคำทำนายตอนดาวจะออกด้วยนะเพราะตอนเขาจะออกเนี่ยมันจะเหมือนกอริลลาตัวใหญ่ที่กระโดดจากกิ่งหนึ่งไปอีกไปสู่อีกกิ่งหนึ่ง ไอ้กิ่งเก่าตอนที่เขากระโดดออกก็สะเทือนด้วย นึกออกปะไอ้ไอ้กิ่งใหม่มันสะเทือนอยู่แล้วมันกระโดดไปไงไปเหยียบกิ่งใหม่แต่ไอ้กิ่งเก่าที่กระโดดออกไปเหมือนสปริงบอร์ดอ่ะมันก็กระเทือนด้วย ดังนั้นจริงๆที่ว่าดาวใหญ่ย้ายก็คือย้าย ดาวใหญ่มันย้ายเข้าราศีต่างๆเนี่ยก็ตีเป็นสามราศีถูกไหม อ่าสามช่องในดวงของแต่ละคนเนี่ย อ่าไอตอนเขาย้ายเข้าก็ส่งผลสามช่องและไอเขาออกจากที่เดิมที่เขาจะออกเนี่ยก็อีกสามช่องรวมเป็นเขาเรียกว่าหกช่องในดวงราศีจักรของทุกคนเนี่ยจะต้องสะเทือนเลือนลั่น อ่าซึ่งขึ้นอยู่กับว่าเป็นภพอะไรของลัคนา อ่าและไอปรากฏการณ์ที่ว่าเนี่ยมันส่งผลกับชาวราศีกรกฎอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันได้เลยนะครับอ่าก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง HORAWEALTH ด้วยนะครับใครกดไลค์ขอให้รวยใครกดแชร์ขอให้เฮงใครกดติดตามขอให้สมหวังทุกประการเทินนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะมาแยกเป็นแต่ละหัวข้อนะครับภาพรวมนะครับเรื่องธุรกิจการงานเรื่องการเงินเรื่องความรักและเรื่องสุขภาพนะครับผมอ่าเรื่องภาพรวมนี่จริงๆก็พูดเยอะมากมันไม่ใช่มีแค่เรื่องเดือนพฤษภาเพียงเดือนเดียวอ่าพอหลังตรุษจีนซินเจียยุอีซินงี้หัวใช้ชิวอีกกล้วยนี้ตรุษจีนกันไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดือนกุมภาพันธ์มันมีหลายปรากฏการณ์ที่สำคัญเหมือนกันสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับจริงๆสำหรับทุกราศีแหละแต่ราศีกรกฎนี่จะเด่นตรงนี้เหมือนกันที่ต้องพูดในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ถึงเดือนมิถุนายนอ่าก็ตีกลมๆเป็นสี่เดือนอ่ะกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาก็ไม่ต้องนับแล้วเพราะมันมันแค่ไม่กี่วันเนาะ สี่เดือนเต็มนะครับกุมภาถึงมิถุนาเนี่ยเป็นเวลาสี่เดือนเต็มเนี่ยมันจะเกิดปรากฏการณ์ดาวศุกร์เดินเคียงคู่ตุนาหงันกับพระราหู เกิดเป็นคู่ดาวหกแปดแปดหกคู่ลุ่มหลงมัวเมาแบบจัดหนักจัดเต็ม อืมอ่าเลขหกแปดเนี่ยเป็นเลขที่เรารู้กันในวงการเบอร์มือถือหรือวงการตัวเลขอยู่แล้วว่าเป็นการลุ่มหลงมัวเมาใช่ไหมซึ่งมันก็มีทั้งข้อดีทั้งข้อเสีย อ่าข้อเสียลุ่มหลงมัวเมาแต่ข้อดีก็เยอะเพราะมันเป็นเลขโชคลาภการเงินแบบงงๆอ่ะเหมือนรวยแบบงงๆอ่ะ ที่เขาว่ารวยแบบงงๆดีกว่าจนแบบมีสติเออนั่นแหละหกแปดเป็นจะเป็นเลขประมาณนั้นเกิดเป็นตัวเลขเบอร์มือถือคือหนึ่งหกแปดย่าโหลฟัดเลขรวย รวยลวดลวดเอ้ยเขาเรียกว่าเลขรวยลวดเดียวรวยชั่วโคตรรวยอะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ยนะ จริงๆอ่าศาสตร์ตัวเลขก็มาจากศาสตร์โหราศาสตร์มันมีที่มามันเขามีเหตุผลนะคือหนึ่งหกมันเก็บเงินได้มันเป็นเลขที่ทำให้คนขี้เหนียวไง อ่าประหยัดมัธยัสถ์อดออมเนี่ยหนึ่งหกเนี่ยนะอ่า เพราะเพราะเลขหนึ่งมันเป็นพระอาทิตย์มันออกแนวแบบยับยั้งชั่งใจก็มาทำให้เลขอะไรก็ว่าแบบเป็นเลขที่ทำให้เก็บเงินได้ อ่าประหยัดมัธยัสถ์อดออมมีความระแวดระวังในการใช้จ่ายแล้วก็สามารถเก็บเงินก้อนใหญ่ได้ ทีนี้หกแปดเนี่ยจริงๆมันทำให้เงินออกเยอะเงินรั่วก็จริง แต่มันก็ทำให้เงินเข้ามาหาศาลด้วยมันก็เลยกลายเป็นว่าเงินเข้ามาหาศาลเพื่อเอามาเก็บ หนึ่งหกแปดมันเลยทำให้คนรวยอ่าตามหลักเป็นอย่างนั้นแต่ความจริงพลังเบอร์มันก็มันก็จริงๆมันต้องดูจากดวงชะตาดูจากอะไรหลายอย่างนะ แต่ด้วยความพลังของเลขแบบเนี้ยมันทำให้รวยเร็ว ซื้อของง่ายซื้อง่ายขายคล่องรวยเร็วมีความรักเร็วทุกอย่างเร็วคือไม่มีสติไงมันเลยเร็ว นะครับสภาวะการก็เป็นสภาวะที่รวบลัดรวบลัดฉับพลันเป็นทางลัด shortcut ในทุกสิ่งอย่างลุ่มหลงงุนงงแล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันดูเคลิบเคลิ้ม อ่าแล้วมันก็เป็นพลังที่ทำให้เลขพศสองห้าหกแปดเนี่ยส่งผลเต็มที่ด้วยในช่วงสี่เดือนเนี่ยอ่าและทีนี้หกแปดมันดันไปอยู่ด้วยกันในราศีมีนภพสุภะของราศีกรกฎ อ่าปกติดาวศุกร์เดือนเดียวก็ย้ายแล้วแต่ครั้งนี้ดาวศุกร์เดินผิดปกติไงซึ่งมันดี มันได้ตำแหน่งที่เรียกว่ามหาอุดด้วยดาวศุกร์มีพลังแรงสูง เออเรียกว่าเหมือนดาวดาวศุกร์เหมือนมีพลังรุนแรงที่สุดเหมือนพระอาทิตย์ตอนเที่ยงวันอ่ะพระอาทิตย์แรงที่สุดอะไรอย่างเงี้ยอ่าพลังดาวมันแรงพอพลังดาวมันแรง และดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของชาวราศีกรกฎ เจ้าเรือนโชคลาภโชคลาภเกี่ยวกับอะไรโชคลาภเกี่ยวกับสุภะ อ่าและเป็นคู่หกแปด มันก็ออกแล้วไอ้ดาวราหูภพสุภะมันช่วยให้คนเนี่ยอยากจะไปเที่ยวไกลๆอยู่แล้ว สังเกตมาหลายดวงชะตาแล้วเวลาราหูเข้าภพสุภะจะได้ไปต่างประเทศ อ่าโดยเฉพาะพวกญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวันฮ่องกงจีนมาเก๊าโซนเนี่ย อ่ามันจะเป็นโซนที่ เวลาราหูมาส่งผลและเข้าภพสุภะเนี่ยจะทำให้ได้ไปแล้วพอมีดาวศุกร์มาช่วยเร่งเร้าอีกแปลว่ามีโชคลาภจากทางนี้อีกแบบง่ายๆอีกเนี่ยมันก็กระพือรือเร้าและราหูก็จะออกอยู่แล้วด้วยนึกออกไปอยู่มาตั้งนานถ้าแปลคำทำนายก็คือว่าถ้าราศีกรกฎคนไหนที่ราหูย้ายมาตั้งนานจนเขาจะออกอยู่แล้วเนี่ย ยังไม่ได้ไปต่างประเทศสักทีเนี่ยก็ถึงเวลาที่ราศีกรกฎจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศแบบลุ่มหลงเมามันกับคนที่ถูกใจหรือถ้าไม่ได้ไปกับใครก็ไปเจอคนที่ถูกใจคนใหม่ๆเอาข้างหน้าได้ไปประเทศที่ไม่เคยไป ถ้าญี่ปุ่นไม่เคยไปมึงต้องได้ไปญี่ปุ่น แต่ถ้าไปญี่ปุ่นแม่งทุกเดือนจนเบื่อแล้วก็อาจจะได้ไปยุโรป อะไรเงี้ยนึกออกปะก็คือจะต้องได้ไปต่างประเทศหรือไปทางไกลในที่ที่ไม่เคยไปเป็นที่ที่หรูหราฟุ้งเฟ้อสุรุ่ยสุร่ายทำให้ลุ่มหลงมัวเมาขาดสติสุดๆอ่าอันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎมันขึ้นอยู่กับว่าราศีกรกฎเนี่ยเออ ระดับชีวิตปกติเป็นยังไงถ้าระดับชีวิตปกติเป็นคนที่ไม่ได้ ไม่ได้ฟุ้งเฟ้อใช้เงินเยอะหรืออะไรมากไปเนี่ยมันก็อาจจะแค่ทำให้คุณกินหรูอยู่สบายมากขึ้นกว่าเดิมหรือได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดไกลๆ อ่าถ้ามันไม่ได้อ่าหรืออะไรก็ตามแต่คือมันจะขยับขยายความสนุก ความ แปลกใหม่ของชีวิตมากขึ้น มีเกณฑ์เกี่ยวกับการเดินทางต่างประเทศแน่นอนนะครับ แต่บางคนบางดวงชะตา เอ่อ ภพสุภะมันไม่ได้แปลว่าต่างประเทศอย่างเดียว มันอาจจะแปลว่าเรียนต่อปริญญาโท ปริญญาเอก หรือไปเรียนสาขาวิชาอะไรก็ตามแต่ที่เราหลงมันมากๆ มันเป็นพลังแบบหกแปดไง อาจจะไปเรียนชงกาแฟที่เจอแต่เพศตรงข้ามในคลาสนี้ เออ ไปเรียนวิชาอะไรที่มันออกแนวความคิดสร้างสรรค์ เจอสิ่งสวยงามอ่ะ ทำน้ำหอมก็ได้ ทำน้ำมันหอมระเหยก็ได้ อ่า เพราะมันจะต้องมีอะไรที่กระตุ้นกิเลสตัณหามนุษย์ แต่ภพสุภะมันแปลว่าการเรียน เรียนต่อในคลาสที่เรียกว่าขั้นสูง คำว่าขั้นสูงหมายถึงว่าไม่ได้แปลว่าคุณต้องไปต่อปริญญาโทปริญญาเอกนะ แต่หมายถึงว่าในเมื่อมึงจบปริญญาตรีมาแล้วเนี่ย สมมติว่าเรียนจบทำงานทำการ ก็เรียนในสิ่งที่มึงไม่เคยเรียนไง เขาเรียกว่าเรียนเพื่อพัฒนาตัวเอง อ่า อย่างเงี้ยก็เรียกว่าความหมายของภพสุภะได้ หรือเรียนวิชาไอ้พวกวิชาศาสตร์เร้นลับต่างๆ ศาสตร์ทาง เอ่อ ศาสตร์สายมูหมอดูเรียนดูดวง อ่า เรียนคอร์สโหราศาสตร์ เรียนคอร์สฮวงจุ้ย จะเรียนคอร์สเลขเจ็ดตัว เรียนคอร์สอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นคอร์สที่แบบว่าออกแนวว่าพัฒ- พัฒนาในเรื่องความรู้อะไรต่างๆที่มันลึกๆอะนะ ลึกซึ้งที่มันโอ้ยที่มันเป็นศาสตร์ดูแบบ อืม อะไรเงี้ย เนี่ย ราศีกรกฎจะมี passion ลุ่มหลงกับอะไรแบบเนี้ย อยากจะหาหนังสือต่างประเทศมาอ่าน เออ บางทีไอ้เรื่องเนี้ยที่อยากจะรู้เนี่ย ของไทยไม่มีให้อ่าน กูก็จะไปดันด้นค้นคว้าหาหนังสือต่างประเทศมาอ่าน อะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็น feel อย่างนี้ อ่า สำหรับคนไม่ได้ไปต่างประเทศนะ แต่โดยส่วนมากหลักๆส่วนมากยังไงก็ต้องได้ไป มันมีเหตุให้ได้ไปฟรี มีคนออกเงินให้ เพราะมันเป็นภพลาภะด้วย เออ ภพลาภะไปอยู่ภพสุภะก็คือมีคนออกเงินให้ ทำให้คุณมีโชคลาภได้ไปต่างประเทศนะครับ อาจจะมีตั๋วฟรี เงินโบนัส ขายของได้เป้า ชีวิตนี้ไม่เคยคิดจะขายประกันจนได้เงินขนาดนี้ อยู่ๆ คือไม่ได้ขายได้หรืออะไรหรอก อยู่ๆ มันช่วยซื้อกันเองในทีมนะจนได้ไปอะไรก็ว่าไป ก็คือมันจะดวงมันจะถูกบีบบังคับให้ได้ไป อันนี้คือความหมายของหกแปดภพสุภะนะ ทีนี้ไอ้ช่วงนี้มันเป็นช่วงครึ่งปีแรกใช่ไหม ไอ้ช่วงหลังพฤษภาไปมันจะอีกแบบหนึ่ง อ่า ราหูย้ายเข้าภพมรณะเป็นเกษตร ตรงนี้คำทำนายก็คือชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์มีรายจ่ายแบบถาวรและมั่นคงทุกเดือน ฟังดูแล้วหลอน อะไรว่ารายจ่ายถาวร อ่ามันก็เหมือนอยู่ๆคุณก็มีเครดิตที่ดีที่สามารถกู้ซื้อบ้านกู้ซื้อรถได้ไง อ่าคุณก็สามารถจ่ายเงินค่างวดได้ทุกเดือนแบบมั่นคงเท่าเดิมไงตามความหมายของคำว่าเกษตราธิบดีที่ราหูอยู่ตรงนี้ในรอบสิบแปดปี คือพอมันเป็นเกษตรอ่ะมันก็ต้องตีว่ามั่นคงอ่ะมันจะตีเสียไม่ได้แม้มันจะเป็นภพที่ชื่อว่ามรณะก็ตามมันฟังดูไม่ดีแต่มันก็ดีก็คือว่าเวลาเราสมัครสมาชิกอะไรสักอย่างก็ได้สมมติคุณไปสมัครสมาชิก โปรแกรม Canva อ่าโปรแกรมตัดต่อวิดีโอแต่งรูปต่างๆที่มันจะมีอัปเกรดเลเวลสูงๆเนี่ย คุณก็ต้องจ่ายค่าสมาชิกทุกเดือนถูกป่ะหรือซื้อ YouTube Premium ก็ได้ อ่า YouTube Premium แบบไม่ต้อง เขาเรียกว่าไงอ่ะแบบปิดหน้าจอก็ดูได้อ่ะหรือเข้าแอปอื่นเข้า ไลน์ เข้า Facebook ก็ยังดู YouTube ได้อย่างเงี้ย เออไม่ต้องไม่โดนตัดไปโฆษณาอย่างเงี้ยอ่าก็คือดูได้ตลอดยาวๆเปิดทิ้งไว้ได้เลยอย่างเงี้ยก็ต้องเสียค่ารายเดือน อ่าต่างๆที่มันต้องเสียค่ารายเดือนแต่มันเป็นสิทธิเป็นผลประโยชน์กับชีวิตคุณน่ะคุณก็จะได้มาทั้งหมด อ่านะครับเขาเรียกว่ารายจ่ายต่อเนื่องที่สร้างความมั่นคงแต่ที่เห็นชัดที่สุดก็คือมีเกณฑ์ได้ผ่อนอะไรสักอย่างที่มันดีกับชีวิตในระยะยาวเนี่ยแหละและโดยจากการที่ดาวพฤหัสเองก็อยู่ตรงภพวินาศแปลว่าหนุนหลังด้วยก็แปลว่าการผ่อนที่จะเกิดขึ้นนั้นไม่ได้จ่ายเองมีคนช่วยอ่านี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎนะครับอ่ามาดูแต่ละหัวข้อกันเลยดีกว่านะครับเอาหัวข้อแรกก่อนธุรกิจการงานนะครับธุรกิจการงานสนับสนุนโดยเบอร์มือถือนะครับผม ศูนย์ เก้า สี่ หก สี่ หก เก้า สอง ห้า หนึ่ง เบอร์นี้จะทำให้มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือผลักดันแบบเต็มที่ หกสี่หก จะทำให้คุณประสบพบเจอสถานการณ์ผู้คนที่ถูกตาต้องใจ จะทำให้เวลาเราพูดคุยอะไรกับใครจะพร้อมจะ สร้างสายสัมพันธ์ที่ดีเป็นเงินเป็นทองคุยกับใครเขาก็อยากช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุนทั้งเรื่องเงินทั้งทุกๆเรื่อง เรื่องอื่นๆด้วยนะครับผมคนที่เป็นทำงานเซลล์ที่ต้องค้าขายต่างๆใช้เลขนี้จะมีเหมือนมีสาลิกาลิ้นทองอ่ะ พูดอะไรไปลูกค้าก็เคลิ้มติดใจไม่อยากซื้อก็จะซื้อเพราะมึงขายนี่แหละถ้าคุณคุณใช้เลขหกสี่หก นะครับผมหกเก้าสองก็จะทำให้คุณมีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวกินหรูอยู่สบายตามดวงชะตาช่วงกุมภาถึงมิถุนายนนี้เลยนะครับมันจะดึงดูดสถานการณ์ที่ทำให้คุณได้ไปที่ที่แปลกใหม่ที่ไม่น่าเบื่อที่ไม่จำเจเจออะไรที่มันสนุกสนานเฮฮาบ้างมีคนพาไปเลี้ยงข้าวตรงนู้นตรงนี้บ้าง อ่าหรืออะไรอย่างนี้นะครับและที่สำคัญเลขนี้มันช่วยคุณขายของแพงได้ เออขายของราคาสูง ที่มันไม่น่าจะขายง่ายๆในสภาวะเศรษฐกิจที่ผ่านมาแต่ปีนี้จะดีขึ้นแล้ว แต่ว่าเลขหกเก้าสองก็ช่วยให้ขายได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งที่แนะนำนะครับคือศูนย์ เก้า หก ห้า สาม หก สาม สอง เก้า หก ห้า สามจะทำให้คุณมีบารมีมีสิทธิพิเศษเหนือคนอื่นนะครับผมในเชิงที่ว่าอ่าได้รับ เหมือนได้รับโปรโมชั่นหรือได้รับเอ่อข้อเสนออะไรดีๆที่คนอื่นเขาไม่ได้อะมันเหมือนคุณมีเมตตามหานิยมบางอย่างที่แบบว่าคนก็อยากจะ support คุณคนอื่นได้สิบคุณได้สามสิบอะไรอย่างเงี้ยอ่าเลขนี้ประมาณนี้นะครับแล้วคุณก็จะได้งานใหญ่ คุณจะดูมีหน่วยก้านดีอ่าดูมี เห็นหน้าแล้วรู้สึกว่า อยากเอาเข้าไปไว้ในธุรกิจอยากอยากอยากได้ตัวคุณอ่ะเอออยากอยากซื้อตัวไปไว้ในองค์กรอ่ะ อ่าดูแล้วรู้สึกแบบ มันน่า เออเขาเรียกว่าหน้าแค่เห็นหน้าก็ผ่านโดยที่ไม่ต้องสัมภาษณ์เวลาไปสมัครงานหรืออะไรเงี้ยนึกออกไหมอ่าเลขนี้ก็ประมาณนี้ สามสองนะหกสามสองก็จะทำให้มีเสน่ห์เมตตามหานิยมอ่าทั้งเรื่องงานและเพศตรงข้ามสองเก้าหกก็คือเจอลูกค้ากระเป๋าหนักนะครับเจอคนที่พร้อมซื้อโดยที่ไม่ต้องคิดเยอะ อ่าอันนี้ก็คือข้อดีนะครับผมถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ ไลน์ ไอ ดี เอ็น ไอ ซี สามหกสามหก ที่ขึ้นไว้นี้เลยนะครับเรื่องธุรกิจการงานของชาวราศีกรกฎอ่าถ้าถ้าพูดถึงภพมรณะและมีความมั่นคงราศีกรกฎอาจจะไปได้ดีในธุรกิจประกันชีวิตประกันวินาศภัยสารพัดประกันนะพวกนี้ อ่าอาจจะมีเกณฑ์ไปเป็นตัวแทนขายประกันทั้งๆที่ไม่เคยคิดจะเป็นมาก่อน อ่าเพราะภพมรณะมันเกี่ยวกับประกันอ่าหรือบางคนก็ทำงานเกี่ยวกับความเป็นความตายไปทำมูลนิธิ ป่อเต็กตึงมูลนิธิร่วมมูลนิธิร่วมกตัญญูมูลนิธิช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่างๆอ่าไปทำงานเกี่ยวกับมูลนิธิที่ช่วยเหลือคนบาดเจ็บ เอ่อหรืออุบัติเหตุไปทำโครงไอเกี่ยวกับว่าเอาเครื่องตัดถ่างเอาเขาออกมาจากรถให้ได้ตอนที่เขาเกิดรถชนหรืออะไรเงี้ยก็คือมันได้สร้างบารมีด้วยช่วยเหลือชีวิตคนอ่าแล้วมันก็เป็นอะไรที่กรกฎจะต้องไปทำพวกนี้ด้วย มันเหมือนช่วงนี้ทำอะไรแบบที่เคยทำแบบคนปกติทำไม่ค่อยขึ้นอ่ะอ่าถ้าพูดตรงๆจะต้องไปทำเกี่ยวข้องกับเรื่องเออความเป็นความตายเหมือนประกันเหมือนอะไรแบบเนี้ยที่ยกตัวอย่างมาเนี่ยนะครับเปิดร้านขายยาขายโลงศพขายพวงหรีดอะไรก็ได้หมดนะทำพวกนี้แล้วจะมั่นคงนะครับผม หรือไม่งั้นก็ต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปอยู่ไกลๆจากที่ที่ที่เคยอยู่เลยอ่าไปอยู่ต่างประเทศเลยแล้วถึงจะมั่นคง อ่าเหมือนกับถ้าอยู่กับที่จะมีปัญหานู่นนี่นั่นเข้ามาเยอะแยะมากมายตลอดสิบแปดเดือนที่ราหูอยู่ตรงเนี้ย อ่าดังนั้นช่วงนี้ถ้าเกิดโยกย้ายไปอยู่ที่ไกลๆมากๆนะเช่นต่างประเทศอย่างเงี้ย เออเรียกว่า ใช้คำว่าอพยพไปเลยอ่าอพยพไม่ใช่แค่ย้ายไปเที่ยวนะไม่ใช่นะ โอ้เรียกว่าโอนสัมมโน สัมมโนครัวไปอยู่ประเทศอื่นเลยโอนสัญชาติไปสมมุติ มันจะเป็นช่วงนี้ถ้าเกิดคุณ คุณโอนสัญชาติไปย้ายประเทศไปเนี่ยโอ้ชีวิตจะมั่นคงมากอ่ามันเป็นสภาวะอย่างนี้เลยนะสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับผมอ่ามาดูเรื่องการเงินนะครับเรื่องการเงินเหมือนที่พูดไปในหัวข้อภาพรวมก็คือว่ารายจ่ายที่มั่นคง มันฟังดูไม่ดีแต่มันมันหมายถึงว่าอ่าสมมุติว่าคุณกรกฎ คุณราศีกรกฎเนี่ยอาจจะอยากได้บ้านที่ชานเมืองกรุงเทพสมมุตินะอาจจะสักเออรังสิตอ่าหรือวิภาวดีโซนใกล้ๆดอนเมืองอ่าเขตหลักสี่อะไรประมาณเนี้ยหรือราชพฤกษ์ อ่าหรือนนทบุรีบางใหญ่ บางบัวทองพระรามห้าหรืออะไรที่มันออกนอกๆเมืองหน่อยแต่มันยัง แต่มันยังเข้ากรุงเทพได้อะมีแท็กซี่ผ่านอะเหมือนกรุงเทพนึกออกป่ะเขาเรียกว่าปริมณฑลน่ะเออนั่นน่ะประมาณนั้นนะครับหรือกรุงเทพชั้นนอกๆอย่างเงี้ยบ้านน่าจะหลังละประมาณห้าล้านนะครับเท่าที่ผมสืบทราบมาอยากได้บ้านมากเลยนะครับผม อ่ามีเงินในบัญชีด้วยนะเออกูนี่ก็รวยระดับหนึ่งเหมือนกันอาจจะเคยถูกหวยเมื่อห้าปีที่แล้วหรืออะไรไม่รู้นะ มีเงินในบัญชีอยู่สามล้านปัญหาคือมันซื้อไม่ได้นะ หมายถึงว่าซื้อปัญหาคือมีเงินอยู่สามล้านนะแต่บ้านหลังละห้าล้าน ซื้อเงินสด ซื้อเงินสดไม่ได้แน่นอน อย่าว่าแต่มีสามล้านเลยมึงมีห้าล้านเป๊ะๆมึงก็ซื้อไม่ได้โอ้โหมึงซื้อแล้วก็เหลือเงินศูนย์บาทแล้วจะอยู่ยังไงชีวิตก็เลยไม่ซื้อก็เลยต้องทำไงครับต้องผ่อนครับผม อ่าต้องผ่อนแล้ว กรกฎมีเงินในบัญชีสามล้านแต่ไม่ได้ทำงานประจำโอ้โหทั้งนั้นที่ฐานะการเงินของคุณนี่ดีกว่าคนที่เขาทำงานประจำอย่างเงี้ยไอ้คนทำงานประจำมันยังไม่มีเงินเก็บเลยนะมันยังเงินชนเดือนอยู่เลยนะแต่เขาผ่อนได้แต่กรกฎผ่อนไม่ได้ เพราะกู้ไม่ผ่านต่างๆนานาโอ้ยชีวิตรันทดก็อยากให้เขาเปลี่ยนระบบการกู้ให้มันง่ายกว่านี้สักทีนะเพราะคนก็ไม่ได้ทำงานประจำทุกคนเนาะเอออย่างเงี้ย ทำยังไงดีสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎแบบนี้ ราศีกรกฎก็เลยอธิษฐานมานานแล้ว ขอให้ฉันได้เสียเงินทุกเดือนเดือนละหมื่นห้าได้ไหมสมมติค่างวดหมื่นห้านะสมมตินะอาจจะดาวเยอะไงค่างวดก็ประมาณหมื่นห้ากับอะไรเงี้ยอยากเสียเงินจังเลยทุกเดือนเดือนละหมื่นห้าตลอด อยากจ่ายมากเลยแต่จ่ายไม่ได้เพราะเขาไม่ให้เขาไม่อนุมัติการกู้ เอออะไรอย่างเงี้ยคำอธิษฐานนี้จะเป็นจริงหลังจากที่ราหูย้ายเข้าตรงนี้ พูดง่ายๆคือจะมีเหตุไม่ว่าจะวิธีใดแหละมึงได้จ่ายค่างวดแน่นอน ทุกเดือน ไม่รู้จ่ายไปกับอะไร มันก็จ่ายมันคงไม่จ่ายฟรีๆ จ่ายแล้วก็ต้องได้บ้านกลับมาถูกไหมครับ ได้รถกลับมาได้ที่ดินกลับมาเอ้ยไม่ใช่ได้ได้อะไร ได้ร้านรวงกลับมาร้านค้าสำนักงานอะไรก็ว่าไป แล้วมันประกอบกับดาวพฤหัสทำมุมตรีโกลาหู และอยู่ภพวินาศของชาวราศีกรกฎ ดาวพฤหัสหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ รวมถึงสถาบันการเงิน ก็คือแบงก์นั่นแหละพูดง่ายๆ และเป็นเจ้าเรือนสุภะด้วย และเป็นเจ้าเรือนอลิด้วยที่แปลว่าหนุนหลังคุณในเรื่องของให้คุณเป็นหนี้นั่นแหละ เออ พูดง่ายๆก็คือจะมีคนช่วยเหลือผลักดันคุณ จะมีคนให้เงินคุณไปผ่อน บ้านของตัวเองอ่ะพูดง่ายๆอ่ะในกรณีไม่มีเงินนะ แต่ถ้ามีเงินอยู่แล้ว แต่อยากจะเสียแต่เขาไม่อนุมัติสักทีทำยังไงคะ มีคนกู้แบงค์แทนคุณ อ่ะพูดง่ายๆเขาเป็นคนไปทำเรื่องกู้ จนเขาได้รับการอนุมัติ อ่า แต่ราศีกรกฎก็คือมึงดาวเอง แล้วก็เวลาผ่อนก็คือมึงจ่ายให้เขา จ่ายให้ผู้ใหญ่คนเนี้ยที่เขากู้ให้คุณ คือเขาจ่ายเงินให้แบงค์แต่เขาเอาเงินของคุณไปจ่ายให้แบงค์นึกออกปะเพราะเพราะว่าตัวคุณกู้แบงค์เองไม่ได้ไง เออ คุณกู้แบงค์เองไม่ได้ ก็คือต้องให้คนคนเนี้ยเหมือนเป็นตุ๊กตาเนี่ยที่เขาอาจจะเป็นพนักงานเงินเดือนสูงๆมีเครดิตดีๆเนี่ย กู้เงินให้ กู้เงินแบงค์ให้ แล้วก็แบงค์ก็อนุมัติมาเรียบร้อยแล้ว แล้วเขาเนี่ยก็เป็นคนที่ชำระค่างวดให้แบงค์แต่เขาเอาเงินจากคุณเนี่ยแหละไปให้แบงค์พูดง่ายๆคุณต้องจ่ายเงินให้เขาแทนจ่ายให้แบงค์อ่าประมาณนี้ลักษณะลักษณะการเงินคุณจะเป็นอย่างนี้อ่าในเรื่องของรายจ่าย ซึ่งมันดีเพราะมันทำให้คุณมีอะไร มีบ้านไงครับเออจบง่ายๆประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่พูดถึงรายจ่าย ถ้าพูดถึงรายได้ คุณมีเกณฑ์มีรายได้จากสิ่งที่สูญเสียไปแบบแบบเป็นรายได้เหมือนเงินบำนาญทุกเดือนทุกเดือน เช่นอะไร เลิกกับผัวไปแล้ว ผัวให้เงินเป็นค่าเลี้ยงดูค่าทำขวัญสินสมรสย้อนหลังอะไรไม่รู้ทุกเดือนตลอดไป ถ้าลักษณะการได้เงินจะต้องเป็นการได้เงินแบบนี้ ได้เงินจากการหย่า ได้เงินที่เกี่ยวกับการเลิกลา อ่าค่าชดเชยอะไรสักอย่าง ที่เขาไม่สามารถจ่ายคุณโคมเดียวก้อนใหญ่ได้ จ่ายแม่งให้ทุกเดือนตลอดไป แต่มันเป็นทุกขลาภไงไอ้การที่เขาจะจ่ายค่าชดเชยสูญเสียให้คุณก็แสดงว่าคุณต้องสูญเสียบางอย่างถูกไหมล่ะ ที่มันเป็นต้นเหตุใช่ไหมเออดังนั้นมันก็เลยเหมือนกับเออมันแบบว่าดีแบบไม่ค่อยได้เงินแบบไม่ค่อยไม่ค่อย happy อ่ะอ่าประมาณนี้อันนี้อันนี้ก็ต้องระวังในเรื่องการเงินนิดหนึ่งนะครับอ่าส่วนเรื่องความรักนะครับผมเรื่องความรักนะครับ ราศีกรกฎดาวเกี่ยวกับคู่ครองคนรักก็คือดาวเสาร์จะย้ายเข้าภพสุภะหลังจากที่อยู่มรณะมานานมากและย้ายเข้าสุภะแปลว่าอะไร แปลว่าถ้าเกิดความรักของคุณเนี่ยมันห่างไกลมันหลบหลบซ่อนๆมันไม่ได้พบไม่ได้เจอกันหรือมัน เป็น long distance relationship อ่าความสัมพันธ์ระยะไกล เอ่อเขาอยู่ต่างประเทศเราอยู่ไทยเขาอยู่เชียงใหม่เราอยู่ภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ยนะ เข้าภพศุภะแปลว่ามีเกณฑ์พามาเจอพ่อแม่พี่น้องแบบจริงจัง อ่าเออ ภพศุภะมันก็ยังแปลว่าไกลอยู่นะแต่เป็นการไกลที่ดูเป็นทางการแล้ว เป็นความสัมพันธ์แบบที่ไม่ต้องไปออกรายการทีวีว่าโดนมันหลอกลวงละเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าเออรู้จักพ่อแม่ของอีกฝ่ายอะไรดีและ อ่าเริ่มจริงจังเป็นทางการมากขึ้นนะครับผมเริ่มซีเรียสมากขึ้น เพียงแต่ว่าถ้าเกิดใครโสดอยู่ดาวที่เข้าภพศุภะอย่างเงี้ยคุณต้องไปเจอจากทางไกล แล้วมันประกอบกับเกณฑ์คุณเนี่ยมันมีเกณฑ์ได้ไปต่างประเทศด้วยไปลงหลักปักฐานที่ต่างประเทศด้วยถ้าคุณได้ไปจริงๆคุณก็จะเจอคู่รักที่นั่น อ่านะครับผมก็เลยทุกอย่างเนี่ยเกี่ยวกับต่างประเทศเยอะมากเลยปีนี้ราศีกรกฎไม่ถูกโฉลกกับประเทศไทยเลยมันเป็นดวงเฉพาะปีนี้นะอ่า มันจะประมาณนี้แหละครับอ่าแต่เดี๋ยวดาวพฤหัสจะย้ายกลับมาทับลัคนาในช่วงเดือนตุลาคมของปีนี้นะครับครั้งใหญ่ที่สุดในรอบสิบสองปีและได้ตำแหน่งมหาอุด ช่วงนั้นชาวราศีกรกฎจะเรียกว่าบุญกุศลเก่าที่เคยทำในทุกภพทุกชาติจะกลับมาส่งผลรวมถึงเรื่องคู่ครองด้วยใครโสดอยู่ก็เจอมีเกณฑ์เจอคู่บุญบารมีนะครับได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แต่อาจจะมีปัญหาอุปสรรคแซมเข้ามาบ้างเพราะมันเป็นเจ้าเรือนอริด้วยแต่ยังไงมันก็ดีอ่านะครับอันนี้คือเรื่องความรักส่วนเรื่องสุขภาพดาวเข้าภพเสียเยอะแยะมากมายก็ต้องระวังเจ็บป่วยด้วยโรคแปลกๆดาวพฤหัสก็ระวังโรค เอ็น ซี ดี โรคโรคคนแก่โรคที่ไม่ติดต่อ N ย่อมาจาก non C ก็คือ communicate ติดต่อ D ก็คือ disaster แปลว่าเจ็บป่วยการเจ็บป่วยที่ไม่มีการไม่มีการติดต่อด้วยเชื้อโรคก็คือโรค อะไรอะเบาหวานความดันไขมัน เอ่อโรคหัวใจโรคสโตรกโรคเส้นเลือดโลหิต ในสมองอะไรโรคที่เกี่ยวกับคนมีอายุอ่ะไอ้ตรงเนี้ยต้องระวังจะเจ็บป่วยด้วยโรคแบบนี้กระทันหันเพราะมันเข้าภพวินาศด้วยอ่าบางที บางทีแบบมันวูบขึ้นมาแบบกระทันหันความดันตกความดันขึ้นฉับพลันเงี้ยหรือโรคหัวใจโรคอะไรเงี้ยที่มันแบบว่า อยู่ๆเหนื่อยมากๆเป็นลมเป็นแล้งไปอะไรเงี้ยแบบว่ามันมันเฉียบพลันไงอ่าก็เลยมันเลยต้องระวังนิดหนึ่งอันนี้สำหรับเรื่องของสุขภาพแล้วเวลาดาวหมอมันอยู่ภพวินาศอย่างเงี้ยมันหมอชอบทำในเรื่องที่ไม่คาดฝัน หมออินดี้อ่ะ เอออยู่ๆก็วินิจฉัยโรคแบบแปลกๆประหลาดเหมือนโดนของนึกออกปะ เออหรือทำอะไรที่มันแบบว่าผิดพลาดได้ง่ายเออเพราะหมอก็อาจจะมีปัญหาชีวิตส่วนตัวหรือทะเลาะกับเมียที่บ้านมาหรืออะไรไม่รู้อะและราศีกรกฎก็เหมือนกับว่าไป ไปเขาเรียกว่าอะไร <laughs> เรียกว่าซวย มันบังเอิญไปเจอหมอคนนี้พอดีไงแล้ววินิจฉัยโรคผิดจ่ายยาผิดหรืออะไรได้ก็ช่วงนี้คือพยายามหาหมอเผื่อๆไว้สักสามสี่สามสี่คลินิกสามสี่ที่นึกออกปะเพราะจะเชื่อคนใดคนหนึ่งมากเกินไปเนี่ยอ่ามันอาจจะพลาดได้อย่างน้อยเราต้องมีเหมือนกับว่า เขาเรียกว่าข้อมูลเอาไว้ชั่งน้ำหนักซึ่งกันและกันอ่าจะได้ตัดสินใจเรื่องการรักษาเรื่องหยูกยาไม่ผิดพลาดนะครับผม อ่าวันนี้ก็จบรายการเพียงเท่านี้พบกันใหม่ดวงรายเดือนนะครับเดี๋ยวจะมีออกเดือนกุมภาเดือนมีนาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีออกคลิปดาวย้าย นะครับราหูย้ายส่งผลยังไงเสาย้ายส่งผลยังไงพฤหัสบดีย้ายส่งผลยังไงนะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปดวงเดือนกุมภาพันธ์นะครับสวัสดีครับ